พาเที่ยว Sky Capsule ปูซาน และนี่คือหนึ่งในไฮไลท์นะฮะที่ผมต้องพาพ่อแม่มาเที่ยวนะครับผมคือ Sky Capsule ปูซานเนี่ยนะฮะอยู่ที่ย่าน Haeundae นะครับผมซึ่งก็เป็นย่านยอดฮิตนะฮะที่หลายคนชอบมากันนะ เพื่อนๆสามารถเดินเลียบหาด Haeundae นะครับมาที่สถานีได้เลยนะครับผมมาถึงปั๊บก็กินไอติมก่อนเลยครับทุกคนเติมพลังกันนิดนึงนะฮะก่อนที่จะขึ้นรถนะฮะซึ่งก็จะเป็นรถที่มีความเป็นเหมือนแคปซูลเหมือนกระเช้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมแต่ว่าจะมีการตกแต่งด้วยสีสันสวยงามมากเลยนะฮะ เวลาดูออกมาเนี่ยจะรู้สึกว่าอุ้ยน่ารักมากเลยนะฮะแต่เข้าไปจริงๆเนี่ยมันก็ค่อนข้างคันเล็กพอสมควรนะฮะแล้วก็จะมีความร้อนด้วยนะฮะถ้าใครมาหน้าร้อนเนี่ยไม่แนะนำนะครับผมให้มานั่งในช่วงหน้าร้อน แต่ว่าถ้าแบบว่าช่วงลมเย็นอะไรอย่างเงี้ยนะโอ้โหจะสบายจะชิลมากเพราะว่าวิวเนี่ยสวยสวยครับสวยมากเลยนะฮะแต่ว่าข้อดีของการมีแดดเนี่ยคือถ่ายรูปออกมาเนี่ยโอ้โหดูแล้วมันสวยงามมากครับผมแสงมัน lighting ได้นะฮะอาจจะแลกกับความร้อนนิดนึงแต่ว่าโอ้มันสวยนะครับผมฉะนั้นเนี่ยแนะนำให้เปิดกระจกนะฮะมันจะมีกระจกเล็ก ๆ ที่อยู่ริมๆของรถเนี่ยสามารถเปิดได้นะครับผมเพื่อให้ลมมันระบายนะฮะแล้วก็พอถึงสถานีต่างๆนะฮะก็จะมีของที่ระลึกนะฮะมีขนมนมเนยแล้วก็ยังมี BTS ด้วยนะฮะตามมาถึงนี่เลยนะครับผมคือยังมีหลายอย่างนะฮะจองกุกคุกกี้ก็มาถึงนี่นะฮะ ในระหว่างทางเนี่ยเราก็สามารถเลือกชมวิวสวยๆได้นะฮะหลายรูปแบบด้วยกันนะฮะเราสามารถนั่งรถไฟแบบนี้ก็ได้นะครับผมซึ่งรถไฟเนี่ยมันจะเร็วกว่ากระเช้านะครับผมแล้วก็นั่งสบายกว่าด้วยนะครับนั่งได้หลายคนเลยนะครับแล้วก็มันจะแบบมีที่นั่งเนี่ยที่หันออกไปแบบเห็นวิวทะเลโดยเฉพาะเลยนะฮะไม่ต้องแย่งกันเพราะทุกคนเนี่ยจะได้เห็นวิวโซนเดียวกันหมดเลยนะฮะแล้วก็เราสามารถเดินได้ด้วยนะครับใครที่อยากจะเดินนะก็สามารถที่จะเดินในตามทางที่เขาจะมีแบบว่าให้เป็น walking street นะครับผมซึ่งแบบว่าที่นี่เนี่ยเขาทำที่ทำทางให้แบบดูแล้วน่าเดินมากๆเลยนะฮะหรือใครที่จะมาเล่นโต้คลื่นอย่างนี้ก็ได้นะครับผมคือที่สาธารณะเนี่ยเขามีให้แบบทำกิจกรรมเยอะแยะไปหมดเลย ไม่ต้องเข้าห้างแบบบ้านเราอย่างเดียวนะฮะแล้วก็ของกินเนี่ยตามทางนี่คืออร่อยมากนะครับอย่างเงี้ยฮะไอเหรียญ10แล้วเป็นชีสอย่างเงี้ยโอ้โหอร่อยอร่อยนะฮะ แล้วช่วงขากลับเนี่ยเราสามารถที่จะเลือกแวะตามสถานีต่างๆ ตามที่เราอยากจะแวะได้ด้วยนะครับเพื่อที่จะไปถ่ายรูปหรือดูวิว แต่ว่าผมขอไปปิ้งย่างก่อนนะจ๊ะบอกเลยว่าปูซานปิ้งย่างอร่อยฟินเวอร์อยากให้ทุกคนได้มากินนะฮะบิงซูก็อร่อยนะจ๊ะ